ขณะที่วันนี้นะคะสายมูหาดใหญ่ค่ะก็ให้ความนิยมนะคะไปกราบไหว้สักการะองค์พระราหูนะคะภายในวัดคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะขณะที่ในช่วงค่ำวันนี้นะคะก็จะมีการประกอบพิธีกรรมไหว้ราหูอย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ วันนี้เป็นวันที่สายมูนะคะบอกว่าเตรียมตัวรอค่ะแล้วก็เตรียมการที่จะไปเปิดคาถาไหว้พระราหูเพื่อแก้เคล็ดดวงชะตาเปลี่ยนร้ายเป็นดีเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ปรากฏว่าบรรยากาศนะคะที่ภายในวัดคอหงส์ประดิษฐารามหรือว่าวัดคอหงส์หาดใหญ่ค่ะวันนี้เนี่ยก็เป็นวัดเดียวนะคะที่มีพระราหูอยู่ภายในวัดปรากฏว่ามีประชาชนค่ะที่เลื่อมใสศรัทธาในพระราหูนะคะเดินทางไปกราบไหว้บูชากันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลบริเวณของพระราหูให้ข้อมูลค่ะว่าช่วงค่ำวันนี้ทางวัดจะจัดให้มีการประกอบพิธีกรรมไหว้พระราหูในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมดังกล่าวได้ด้วยซึ่งทางวัดนะคะก็มีการจัดชุดนะคะเตรียมเอาไว้สำหรับคนที่อยากจะไปไหว้สามารถที่จะไปซื้อชุดไหว้นะคะในบริเวณสถานที่จัดได้เลยรวมไปถึงยังมีการจัด ดอกไม้ธูปเทียนนะคะสิ่งของที่จะไหว้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของดำละค่ะที่เชื่อกันว่านะคะใช้สำหรับในการไหว้พระราหูซึ่งเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ว่าราหูหรือพระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและก็ภัยพิบัติดังนั้นเมื่อราหูย้ายไปทับลัคนาลัควัยหรือค่ะ อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนเราเนี่ยหลายคนเองก็อาจจะมีความกังวลนะคะว่าเมื่อราหูย้ายก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองในทางดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ดังนั้นการมากราบไหว้พระราหูแบบนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้ฉะนั้นใครที่คืนนี้นะคะถ้าหากบอกว่าไม่ได้ไปไหนมีเวลานะคะในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจหรือว่า เชื่อในพระราหูนะคะที่ถือว่าเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์นะคะก็สามารถไปไหว้ขอพรนะคะเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลกันได้นะคะภายในบริเวณวัดคอหงส์หรือว่าวัดหงส์ประดิษฐารามที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ